สวัสดีครับเพื่อนๆผมเขยสกลคนทำเกษตรนะผมวันนี้ก็มาเข้าสวนเหมือนเดิมมาให้น้ำทุเรียนเนาะช่วงนี้ต้องให้ทุกเช้าเพราะค่อนข้างร้อนเนาะอากาศ ฝนตอนนี้ทิ้งช่วงไปแล้วครับผมก็เดี๋ยวก็น่าจะมีตกอีกแล้วเพราะว่าเพิ่งจะถึงเข้าฤดูฝนของเขาเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะเข้ามาพูดคุยเรื่องการจัดการควบคุม เกี่ยวกับแมลงในสวนนะครับผมว่าจะควบคุมยังไงดีใช้อะไรดีใช้ตัวไหนดีนะครับผมที่สวนผมก็คือจะทำแบบปลอดภัยนะครับผมทำแบบ มันไม่เชิงอินทรีย์หรอกก็มีเคมีบ้างแหละแต่ว่าคือของผม ใช้แบบคือปลอดสารพิษไอเคมีที่ว่าผมใช้คือผมใช้เป็นปุ๋ยอย่างตัวอื่นผมไม่เคยได้ใช้ผมไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลงที่เป็นสารพิษ พ่นในสวนเลยนะครับผมส่วนมากผมจะใช้เป็นตัวนี้ครับผม เป็นบิวเรียกับเมทาลิเซียมนะครับผมอันนี้ผมได้ซื้อมาแล้วผมก็ทำการต่อเชื้อนะผมต่อเชื้อไว้ ครับผมอันนี้ก็ซื้อมาประมาณซองละ50 บาท2ซองก็100นะครับผมก็ใช้ได้นานอยู่นะครับผม ในเรื่องที่ผมใช้ก็คือมันจะมีพวกตั๊กแตนมีพวกเพลี้ยต่างๆนะผมแล้วก็พวกแมงจีนูนอะไรพวกนี้ที่มากัดกินใบในช่วงกลางคืนของทุเรียนนะครับผมแต่ที่สวนผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยระบาดหนักเท่าไหร่แต่คือตั๊กแตนค่อนข้างเยอะนะผมแต่ว่าก็ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะผมเพราะส่วนมากคือ จะไปกัดกินต้นอื่นมากกว่าครับผมตั๊กแตนก็คือ ผมที่สวนผมคือจะไม่ได้ปลูกทุเรียนอย่างเดียว ผมจะปลูกหลายอย่างนะผมก็อย่างพวก เงาะลิ้นจี่ลำไยอะไรเงี้ยมังคุดแล้วก็พวก พุทราอะไรพวกเนี้ย ชมพู่ ฝรั่งอะไรพวกนี้เขาก็จะไปกัดกินตรงนู้นแทนเพราะว่าใบเขานะเขาจะค่อนข้างที่จะ ไม่รู้นะน่าจะอร่อยกว่าหรือเปล่านะเขาไปกัดกินตรงนู้นนะก็คือมันก็เลยช่วยในเรื่องของทุเรียนได้ค่อนข้างที่จะ 70% เลยนะผม 70% เลยเขาจะไปกินอย่างอื่นมากกว่าจะไปลงใบฝรั่งซะเยอะนะผมก็มันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องไป กังวลกับเรื่อง แมลงที่จะมาทำร้าย ต้นทุเรียนเรานะครับผมก็แต่มันก็พอมีบ้างพวกเพลี้ยปากดูดก็มีมาในช่วงคืนเป็นบางต้นของผมคือ มันไม่ได้ระบาดเยอะแต่ก็คือต้องมีวัติดไว้ครับผมเผื่อว่าวันไหนวันหนึ่งคือระบาดขึ้นมาต้องกว่าจะไปหาซื้อกว่าจะมาอะไรอีกบางทีอาจจะช้าไปอะไรเงี้ย แล้วก็พอดีเมื่อวานนี้ก็คือ มีข้างสวนผมเนี่ยเขาทำไร่มันเนาะ แล้วเมื่อวานนี้เขาได้ทำการพ่นคุมหญ้าคุมแมลงนะผมแล้วก็แมลงที่ มันบางทีก็ที่เขาไม่โดนอ่ะเขาก็จะหลบมาทางนี้หลบมาทางสวนผมเมื่อวานเต็มเลยครับแมลงไอ้พวก เพลี้ยบ้างอะไรบ้างเยอะเลยเมื่อวานนะเวลาผมรดน้ำอ่ะรดที่ใบออก บินกันหือเต็มเลยเมื่อวานก็เลยต้อง เมื่อวานช่วงค่ำผมก็เลยมาทำการฉีดพ่นด้วยตัวนี้นะผมแต่ช่วงเช้านี้พอผ่านมาปุ๊บก็ ไม่เห็นแล้วนะผมเบาบางบางแบบบางลงไปเยอะเหลือเยอะจาก100เหลือประมาณแค่ประมาณ 2-3% นะผมที่เห็นตอนนี้ครับผมก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ค่อนข้างที่ไม่เยอะเหมือนเมื่อวานเมื่อวานคือบินกันให้ว่อนเลย นะผมเอาไฟสายมาส่องนี่กลางคืนนี่ก็มาเต็มหน้าไฟแล้วผม ก็ในการใช้ของผมก็จะใช้อยู่ถังผมเป็นถังพ่นยาปกติทั่วไปครับผมมันจะอยู่ที่ประมาณ18ลิตรนะผมก็จะใช้อยู่ที่ ประมาณ1แก้วเป๊กครับผมหนึ่งแก้วเป๊กที่เขากินเหล้าขาวนะครับผมประมาณนั้นประมาณ1แก้วเป๊กกับถังประมาณ18ลิตรผมใช้ประมาณนั้นจะใส่20ลิตรก็ได้เหมือนกันครับผมเพราะว่ามันต่างกันแค่2ลิตรใช้ได้เหมือนกัน ผมก็จะพ่นให้ทั่วเลย ทั้งทางหน้าดินนะผมทางหน้าดินทั้งหมดแล้วก็ทางต้นด้วยนะผมฉีดพ่นให้ทั่วเลย นะครับก็ พอมาเช้านี้พอมาปุ๊บก็ แทบไม่เห็นแล้วแทบไม่มีเลยมีไม่เยอะประมาณ2-3ตัวอะไรเงี้ยที่เห็นพอเราเขย่าปุ๊บที่ออกบินออกอ่ะไม่เหมือนเมื่อวานนะผมก็ถือ ก็ค่อนข้างที่ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะผมตัวนี้ใช้ได้ก็คือว่ามันปลอดภัยกับตัวเราเองด้วยนะครับผมในการใช้มันไม่มีสารพิษเนาะมันเป็นชีวภาพ ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองหันมาลองใช้ที่เป็นแบบ ปลอดภัยปลอด สารพิษกับตัวเองดูว่ามันก็ดีกับหนึ่งในระยะยาวของเราเนาะ มันดีกว่ามันปลอดภัยกับตัวเราด้วยปลอดภัยกับคนรอบข้างทั้งสัตว์ทั้งอะไรพวกหมาและหมาแมวพวกนี้คือตัวนี้ก็คือจะเป็นการจัดกำจัด ศัตรูพืชที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะผมจัดการได้หมดพวกเพลี้ย ไก่พวกเพลี้ยไก่แจ้พวก เพลี้ยปากดูดอะไรพวกนี้ตะกแตนแมงจีนูนใช้ได้แต่คือตัวนี้ต้องฉีดให้โดนตัวนะครับผมต้องฉีดให้โดนตัวก็คือมาสักประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มเงี้ยหรือว่ามาก่อนเรามาดูว่าแมลงช่วงไหนเยอะที่สุดนะครับผมเราต้องมาสำรวจก่อน แล้วเราก็มาทำการจัดการควบคุมซะนะครับผม แต่คือของผมก็นานๆทีนะผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ก็ หลายเดือนแล้วที่ผมเพิ่งจะกลับมาใช้เพราะว่าเขาเพิ่งจะฉีดเมื่อวานเนี่ยมันก็เลยมาเยอะก็ลองต้องควบคุมนิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับมาแนะนำให้เฉยว่าจะใช้อะไรฉีดป้องกันแมลงดีแบบปลอดภัยนะผมแบบในสวนของผมทำแบบบ้านๆนะครับผมไม่ได้ทำ แบบอะไรเยอะแยะนะผมอะไรที่มันใช้แล้วมันมีประโยชน์แล้วมันไม่เป็นอันตรายกับตัวเราที่มันก็มีให้เลือกให้เราเลือกใช้เยอะ ทั้งเป็นสารพิษทั้งแบบปลอดภัยแต่แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้กันเอานะครับผม ก็ไม่ได้ว่าจะต้องมาใช้ตัวนี้นะอะไรเงี้ยแล้วแต่เพื่อนๆถ้าอันไหนสะดวกอันไหนก็แล้วแต่เลยครับผมเนาะ ก็ถ้าขยันก็ตัวนี้ได้ก็ดีเพราะว่าตัวนี้มันอาจจะไม่เห็นผล 100% ที่แบบ ฉีดปุ๊บตายปั๊บอะไรเงี้ยครับผมแต่มันต้องใช้ระยะเวลาแต่มันก็ปลอดภัยกับตัวเราเองเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้ถ้าระบาดหนักก็พยายามฉีดทุกวันหน่อยประมาณสัก1 2 3 วันปุ๊บดูว่าพอมันลดลงไหมพอมันถ้ามันเบาลง เราก็ห่างออกไปสัก3 วันครั้งหรือ5 วันครั้งก็ได้ถ้ามันเบาลงไปอีกแล้วก็อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งถ้ามันไม่มีแล้วก็ เราก็ไม่ต้องพ่นแล้วครับแค่นั้นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็มาฝากเอาไว้เนาะคลิปนี้วันนี้ก็มาทำให้ดูว่าว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันตัวนี้นะครับ ถึงจะมันจะไม่แรงรุนแรงเหมือนสารเคมีแต่มันก็ช่วยได้นะครับได้ช่วยได้เยอะ นะครับ และปลอดภัยด้วยเนาะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ฝากไปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีอะไรดีๆมันก็เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำอีกนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ คนไหนที่เข้ามาดูใหม่ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็เกษตรมือใหม่นะครับผมเกี่ยวกับ ทำทุเรียนทำสวนแบบผสมผสานนี่แหละผมทำหลายอย่างทำเยอะ ก็คือปลูกทุกๆอย่างแหละที่ว่ากินได้อะไรได้แล้วก็ ลงทุเรียนเป็นหลักนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ